สวัสดีครับวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด เดือน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับวันนี้ลูกค้าเอา Toyota นะครับมาติด เซ็นทรัลล็อกนะครับมันมีปัญหากับเรื่องรถนะครับก็เลยเอามาติดเซ็นทรัลล็อกใหม่แต่ลูกค้าติดเซ็นทรัลล็อกแบบระบบผ่านมือถือนะครับ ตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันมันจะมีหลายแบบนะครับก็คือเข้ามาที่ Setting นะครับเข้ามาเลือก จุดนี้คือล็อกอัตโนมัตินะครับเวลาเราเดินออกจากตัวรถไปสิบเมตรนะครับมันจะล็อกอัตโนมัติแต่เวลาเราเดินกลับเข้ามาที่ตัวรถภายในห้าเมตรมันก็จะปลดล็อกให้เราอัตโนมัตินะครับ ส่วนอันที่สองนี้นะครับก็คือเป็นการเขย่านะครับเขย่าล็อก เขย่าล็อกเขย่าปลดล็อกนะครับ เวลาเราเดินมาที่ตัวรถเราเขย่าหนึ่งครั้งมันจะล็อกเขย่าอีกครั้งหนึ่งมันจะปลดล็อกนะครับ ส่วนเมนู ถ้าเราไม่ใช้เราก็ติ๊กออกนะครับแล้วก็มาที่ manual นะครับก็มาสั่งที่ตัว manual นะครับ คือกดล็อกนะครับ กดล็อกประตูก็เปิดไม่ได้แล้วครับตัวนี้ นี่ก็กดปลดล็อกนะครับ เปิดได้ปกตินะครับอันนี้เป็นเซ็นทรัลผ่านมือถือแต่ถ้าเกิดว่าทำมือถือหายหรืออะไรหายสามารถไปดาวน์โหลดใส่มือถืออันไหนได้หมดนะครับจะเป็น Android หรือ iOS ก็ได้นะครับแล้วก็ใส่รหัสนะครับทางทางร้านจะให้รหัสไปหกหลักนะครับลูกค้าสามารถไปเปลี่ยนรหัสได้ตรงนี้นะครับที่เขียนว่า password ตรงนี้นะครับ เข้ามาแล้วก็ใส่รหัสเดิมนะครับที่ผมให้ไปแล้วก็ใส่ยืนยันรหัสใหม่นะครับมันก็จะเปลี่ยนรหัสใหม่นะครับแต่ถ้าอย่าอย่าลืมรหัสนะครับถ้าเปลี่ยนแล้วลืมก็คือต้องติดใหม่เลยเพราะว่ามันไม่สามารถแก้ไขได้นะครับนอกจากเรามาเปลี่ยน รหัสที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกของร้าน WUT-STUNT นะครับโอเคขอบคุณมากครับ